โอ้ยโอ้ละนอละไซเอ่ยคำที่เจ้านั้นได้เอ่ยมื้อนี้ละเลยบ่สนใจใส่ว่าเจ้าสิ
ยำเส้นเล็กหมูกรอบนะคะ เชฟเบิร์ดที่งานองค์พระ หมูกรอบคืออร่อยมากนะคะ อืม หนังกรอบเนื้อนุ่ม แล้วก็เส้นเล็กนะคะ ยำแบบปลาร้าอุ้ยหมูกรอบอร่อยมาก อืม หมูกรอบ อืม หมูกรอบอร่อยมาก ยำอร่อยอร่อย
คอยว่าสำคัญมามื้อนี้คือเปลี่ยนผันทิมกันไปบ่เห็นค่า สุดท้ายต้องจากลา สุดท้ายต้องปล่อยมือ คงเหลือเพียงน้ำตาที่เจ้าได้ให้ โอ้ยโอ้ละนอละไซเอ่ยคำที่เจ้านั้นได้เอ่ยมื้อนี้